รถมอเตอร์ไซค์นะครับ คันที่ลูกชายอาจารย์คมขี่ประจำนะครับ มาเบิ่งทะเบียน 16 พะนะ โอ้ย ผู้ข้าคือบ่ฝันเกี่ยวแน่ มื้อวานกะขี่ มื้อนี้กะขี่ มันบ่ฝันเห็นรถคันนี้จักเทื่อ พุ้น ไปฝันเห็นรถคันประจำของเจ้าของพุ้น เลขจังได้ว่าออก 61 วันนี้พี่น้อง โอ้ยเนาะ คันมันฝันเกี่ยวรถคันนี้ค่ะ เสร็จ เสร็จอาจารย์คมครับ พี่น้องครับ บอกเลขพี่น้องก็บ่ถืกดอกครับ 541 บ่ถืก เพราะหยังวะติ เพราะว่ามันออก 61 มันออก 61 ครับ คันหกประตูครับ มันก็สิได้ 54 45 แล้วก็ 41 14 51 15 ครับ แต่เขาเจ้าบ่ขายพี่น้อง บ่ขาย 41 กับ 14 ก็เลยได้สี่ประตู เขาของก็เลยได้ซื้อแต่ 45 54 ซื้อ 45 มันออก 46 บัดซื้อ 51 มันออก 61 โอ้ยเนาะ <laughs> บ่ได้กินดอกพี่น้อง เอา อย่าว่ากันเด้อ ผู้บ่ถืกอะ ปานนี้ปล่อยแซวซะเนาะ ผู้ซื้อเลขนำอาจารย์คมบอก <laughs> ขออยากให้พี่น้องถืกครับผม <laughs> แปลงผักแม่ใหญ่เนื้อครับ <laughs> คุณเนื้อเพิ่นปลูกผักอีหยังนี่คือแห้งแท้ น้ำเพิ่นไว้แต่หดพี่น้อง ปิดไว้กันยุงเข้าไปไข่ใส่พะนะ อันนี้เป็นบักฮุ่งพันธุ์เตี้ย อันนี้เป็นผักปังสีม่วงครับพี่น้อง หลายปีแล้วอาจารย์คมเอาผักปังสีม่วงมาตั้งแต่สกลนครครับ เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งหลายเทื่อแล้ว ฟันถิ่มหมดครับ ฟันถิ่มหมด แต่ว่าก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ บ่มีแฮงสิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งดอกครับ ถ่ายอยู่ในบ้านนี่ล่ะ เอานี่ต้นผงชูรสครับ อันนี้แปลงผักเพิ่นพี่น้อง แปลงผัก อันนี้ก็คือผักบัวนะครับ ผักบัวหรือว่าหอมนะครับ ปลูกเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องครับ เวลาเฮาป่นเฮาลาบเฮาก็สิได้เด็ดง่ายๆ บ่ต้องไปซื้อเขาเจ้า ส่วนนี้ก็เป็นผักกาดครับ ผักกาดเพิ่น ผักกาดเพิ่น งามอยู่ตัวละ ส่วนนั่นก็เป็นคะน้าหมูกรอบบ่ <laughs> บ่มีหมูมาใส่ดอก บ่ถืกเลข อันนี้น่าจะเป็นแปลงสลัด แปลงสลัดเพิ่นครับ บ่ทันได้ขึ้นครับ เพิ่นนี่มักปลูกอีหลีว่ะ ผักชีจีน หรือว่าหอมป้อมนะครับ ส่วนแปลงนั่นก็เป็นผักกาดน้อย เพิ่นมักปลูกผักกาดน้อยพี่น้อง ถอดมากินง่าย อันนี้ก็สิแม่นผักกาดน้อย ผักกาดหยอ อันนั้นเป็นอีหยังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักแป้นบ่ <laughs> ข้าวโพดบ่ พันธุ์ไหนวะ อันนี้ต้นใบกะเพรา บักเขียบปีนี้บ่เป็นหน่วยบ่หึ คือแม่นเพิ่นปิดกินหมดแล้วพี่น้อง บักนาวก็ยังดกอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยครับ บักนาวยังดกคือเก่า ใต้ฮ่มบักนาวมีอะไรบ้าง ตะลิงปิง เบี้ยตะลิงปิงครับ จักปลูกหยังแน่เพิ่นนี่ พุ้น หอมเปรย์ก็มี หอมเปรย์ปลูกใส่ล้อรถจักรยานครับ ปลูกไว้ติดคอกบักเฟตโตนี่ล่ะ เฟตโตนอนเฝ้า ย้านคนมาลัก ส่วนนี้ก็เป็น อาจจะเป็นหว่านไฟบ่พี่น้อง หว่านไฟครับ ต้นบักนาวเพิ่นหนึ่งต้น สองต้น สามต้น บักถั่วบ่ แกมผักขา เอา ผักขาเพิ่น ผักขา ปลูกฮอดตะบองเพชร อันนี้ผักหูเสือพี่น้อง ผักหูเสือ ยาเย็นตัวนี้ ใต้ต้นตะลิงปิง โอ้ ตะลิงปิงคนนี้ขึ้นหลาย ขึ้นหลายพี่น้อง ขึ้นหลาย ดกคือเก่าครับ ดกคือเก่า ใต้ต้นตะลิงปิงมันเพิ่นปลูกใบเตยพี่น้อง ปลูกใบเตย นี่หยังนี่ กระชายดำครับ กระชายดำเหลือส่ำนั้นล่ะพี่น้อง กระชายดำ ผู้ใดก็สิเคยเป็นอยู่ตัว คันมันบ่ถืกเลขมันก็เป็นสั้นๆ ตัวพี่น้อง สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้ สิเว้าหยังก็เว้าบ่ออก มันเป็นจั่งซั้นตัว ครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน เดี๋ยวมื้ออื่นได้สติสิหาถ่ายคลิปถ่ายหยังดีๆ ให้พี่น้องเบิ่งดอก ตอนนี้ก็ทนเบิ่งจั่งซี้ก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อผู้แสผู้สาวงามสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ไปแล้วครับพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อ ความเจ็บอย่าจะได้ ความไข้อย่าจะมี ไปแล้วครับ โอ้ยเนาะ บ่ถืกเลข บ่ถืกเลข บ่ถืกเลขพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆ ท่าน ทุกๆ ท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆ คน ไปแล้วครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ หยุดคลิปอยู่ที่ 7 นาทีโดยประมาณครับ